และสสจ.จังหวัดชลบุรีสมุทรปราการนะครับนำหมายค้นเข้าตรวจค้นทั้งหมด 5 จุดนะครับ พฤติการของเครือข่ายนี้นะครับ มีการเปิดสถานพยาบาลและร้านขายยานะครับเพื่อขอโควต้าในการสั่งซื้อยานะครับแล้วนำไปลักลอบเก็บและจำหน่ายให้กับกลุ่มวัยรุ่นนะครับ ร้านขายน้ำกระท่อมนะครับจุดที่น่าสนใจในจังหวัดชลบุรีนะครับเราสามารถตรวจยึดยาแก้ไอรวมกว่า600 ขวดนะครับและสมุทรปราการเนี่ยเรายึดยาทรามาดอลหรือยาเขียวเหลืองเนี่ยกว่า 2,800 แคปซูลนะครับและจุดนี้นะครับมีกัญชารวมอยู่ด้วยถึง 23 กิโลกรัมนะครับ เครือข่ายที่2นะครับ เป็นเครือข่ายจำหน่ายยาในพื้นที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ เมื่อวันที่2 ธันวานะครับที่ผ่านมาเราร่วมกับทางอย.นะครับได้ตรวจค้นทั้งหมด3จุดนะครับ พฤติการก็จะคล้ายกับเครือข่ายแรกครับมีการเปิดร้านขายยาเพื่อขอโควต้านะครับและนำไปลักลอบจำหน่าย รวมถึงมีการโพสต์ขายยาทางออนไลน์นะครับซึ่งพฤติการดังกล่าวเนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับผิดกฎหมายนะครับ และจุดนี้ครับเราสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้1รายนะครับโดย มีความผิดฐานประกอบวิชาชีพเภสัชกรรมโดยไม่รับอนุญาตนะครับ และเครือข่ายที่3ครับเป็นเครือข่ายโรงงานผลิตยาแก้ไอปลอมในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีครับ ปฏิบัติการเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับตรวจค้นจำนวน2จุดใน พื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีครับเราและทางอย.และทางสสจ.จังหวัดสิงห์บุรีก็ร่วมกับทางบคบ.นะครับ พฤติการก็คือกลุ่มนี้ตั้งโรงงานผลิตยาแก้ไอปลอมขึ้นมานะครับ ต้มบรรจุยาเพื่อส่งให้ร้านขายยา และ สถานที่จำหน่ายน้ำกระท่อมให้กับวัยรุ่นทั่วไปนะครับ สิ่งที่ตรวจยึดได้เนี่ยก็คือมีขวดเปล่าบรรจุกว่า 35,000 ขวดนะครับฝาขวด 79,000 ฝานะครับรวมถึงหม้อต้มเครื่องจักรและสารเคมีที่ ใช้ในการลักลอบการผลิตนะครับซึ่งอยู่ด้านหน้านะครับ สรุปนะครับการปฏิบัติการของเราทั้งหมด 10 จุดเนี่ยเราสามารถตรวจยึดยาทรามาดอลเนี่ยได้มากกว่า 1,300,000 เม็ด 1,300,000 แคปซูลนะครับและยาแก้ไอแก้แพ้เนี่ยกว่า 10,000 ขวดมูลค่าความเสียหายทั้งสิ้นเนี่ยกว่า 20 ล้านบาทนะครับผมขอย้ำว่ายาทรามาดอลนะครับหรือยาเขียวเหลืองเนี่ยเป็นยาควบคุมพิเศษนะครับต้องใช้ ภายใต้การควบคุมของแพทย์เท่านั้นนะครับซึ่งยาเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้การรักษาโรคบรรเทาอาการเจ็บป่วยนะครับไม่ได้มีไว้เพื่อ มาผสมปรุงแต่งหรือว่าใช้ในการสันทนาการความมึนเมาแต่อย่างใดนะครับ ทั้งหมดเนี่ย3เครือข่ายที่เราปฏิบัติการมาเนี่ยครับมีความผิดตามกฎหมายเบื้องต้นนะครับเป็นความผิดตามพรบยาพ.ศ.
2510 ดังนี้นะครับ กรณีผู้ผลิตยาแก้ไอปลอมมีความผิดฐานผลิตและขายยาโดยไม่รับอนุญาตนะครับมีโทษจำคุก ไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ ความผิดฐานผลิตและขายยาปลอมมีโทษตั้งแต่3ปีถึงตลอดชีวิตนะครับ ปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 50,000 บาท 2ครับกลุ่มเครือข่ายที่ลักลอบขายยาแผนปัจจุบันหรือยาอันตรายจะมีความผิดฐานขายยาแผนปัจจุบันโดยไม่รับอนุญาตนะครับโทษจำคุกไม่เกิน5ปีและปรับไม่เกิน 10,000 บาท ความผิดฐานขายยาอันตรายหรือยาควบคุมพิเศษ โดยไม่มีใบสั่งแพทย์นะครับโทษปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 50,000 บาทครับ และ3นะครับผู้จำหน่ายยาโดยไม่ใช่เภสัชกรเนี่ยซึ่งเราพบเห็น เราจับกุมมาโดยกวาดล้างมาโดยตลอดนะครับอันนี้จะมีความผิดตามพรบวิชาชีพเวชกรรมพ.ศ. 2537 นะครับฐานเป็นผู้ประกอบวิชาชีพ เภสัชกรรมทำการประกอบวิชาชีพเภสัชกรรมหรือแสดงด้วยวิธีใดให้ผู้อื่นเข้าใจว่าตนเป็นผู้มีสิทธิประกอบวิชาชีพดังกล่าวโดยไม่ได้ขึ้นทะเบียนและไม่รับอนุญาตนะครับ จะมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีและปรับไม่เกิน 30,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
ค่ะลำดับต่อไปขอเชิญเภสัชกรหญิงสุภัทราบุญเสริมเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยากล่าวเกี่ยวกับรายละเอียดในคดีนี้ค่ะ
ค่ะเรียนท่านผู้สื่อมวลชนทุกท่านนะคะก่อนอื่นนะคะสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาต้องขอขอบคุณนะคะกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยบก.ปคบ.นะคะที่ร่วมมือกับอย.ในการดำเนินการกวาดล้างจับกุมเครือข่ายในการลักลอบนะคะผลิตนะคะยาแก้ไอนะคะหรือ4x100นะคะที่เรารู้จักกันดีมาโดยตลอดนะคะในเรื่องนี้เนี่ยอย.เราทราบดีนะคะว่า ขบวนการในการที่ผลิต ยา4x100เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมีการอาศัยช่องว่างในเรื่องของใบนำใบอนุญาตสถานพยาบาลไปซื้อยาทรามาดอลเป็นจำนวนมากจากสถานที่ผลิต ซึ่งเราเนี่ยติดตามข้อมูลอยู่โดยตลอดนะคะคือพูดง่ายๆเราดูว่าโรงงานผลิตไหนที่มีการผลิตเนี่ยจำนวนที่เกินกว่าที่ควรจะเป็นและสถานพยาบาลไหนที่มีการสั่งซื้อยาทรามาดอลเกินกว่าที่จะใช้จริงนะคะและเราก็เอาข้อมูลนั้นเนี่ยมาสืบสวนร่วมกับตำรวจบก.ปคบ.จนกระทั่งพบเครือข่ายอย่างที่ทางตำรวจได้แจ้งเมื่อสักครู่นี้เราสืบจนกระทั่งรู้นะคะตั้งแต่ต้นตอของผู้ผลิตนะคะร้านสถานพยาบาลที่สั่งซื้อยาแล้วก็แหล่งที่ไปขายคือร้านขายยาต่างๆซึ่งเราพบว่าขายทั้งในร้านขายยาแล้วก็ออนไลน์ก็เป็นที่มาของการจับกุมในครั้งนี้นะคะซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยอย.เนี่ยก็ ทำงานร่วมกับตำรวจบก.ปคบ.มาโดยตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ยาทามาดอลนะคะหรือเรื่องอื่นๆที่ทุกท่านก็จะเห็นว่าเราดำเนินการจับกุมอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยนะคะดิฉันเองก็เรียนนะคะให้ประชาชนนะคะได้ทราบว่าส่วนหนึ่งเนี่ยในการที่จะดำเนินการจับกุมได้อย่างมีประสิทธิภาพก็คือประชาชนก็เป็นหูเป็นตาให้เราด้วยนะคะท่านเห็นนะความผิดปกติของสถานที่ใดไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่ลักลอบผลิตสถานที่ผลิตสถานที่ขายร้านขายยาอะไรต่างๆเหล่านี้เห็นพฤติกรรมนะคะที่ผิดกฎหมายนะคะก็สามารถแจ้งได้ทั้งที่อย. 1556 หรือที่ตำรวจบก.ปคบ.เรานะคะรับเรื่องร้องเรียนทุกช่องทางนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเราเองก็จะปิดนะคะในเรื่องของผู้ร้องเรียนไว้เป็นความลับนะคะว่ามั่นใจได้ว่าร้องเรียนกับเราทั้งสองหน่วยงานนั้นความลับนี่ก็จะไม่แพร่งพรายไม่รั่วไหลเป็นเด็ดขาดนะคะขบวนการที่เรา จับได้ในครั้งนี้ถือว่าเป็นรายใหญ่ที่สุดในเรื่องของขบวนการผลิตยาทรามาดอลนะคะนอกระบบแล้วก็มียาแก้ไอด้วยนะคะซึ่งเป็นต้นตอของการผลิตนะคะยา4x100และเป็นที่มาทำให้เยาวชนเนี่ยจะติดยาเสพติดอื่นๆตามมานะคะอันนี้ก็เป็นภัยร้ายแรงนะคะต่อเยาวชนของประเทศนะคะก็ขอบคุณนะคะทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ทำงานด้วยดีกับอย.มาโดยตลอดค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสื่อมวลชนท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมสามารถยกมือสอบถามได้เลยค่ะ ถ้าไม่มีเพิ่มเติมขอเชิญผู้บังคับบัญชาถ่ายรูปด้านหน้าค่ะ ได้ พี่ๆสื่อเก็บภาพได้เลยนะคะ